สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผมเมฆวันนี้เราจะมาทำความรู้จักอาโทระสาวน้อยผู้ปฏิญาณตนว่าเธอจะเป็นโล่ผู้พิทักษ์โล่เรื่องราวของเธอจะน่าสนใจขนาดไหนไปชมในคลิปกันได้เลยเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้มี spoil อย่างหนักหน่วงจากในนิยายหากพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันได้เลย อาโทระเธอมีรูปลักษณ์เป็นมนุษย์กึ่งสัตว์อายุประมาณราวๆ10 ปีเนื่องจากเผ่าอมนุษย์นั้นไม่สามารถบ่งบอกอายุได้ชัดเจนเนื่องจากสามารถเติบโตจากเลเวลได้เธอจะมีหูและหางเป็นลักษณะเหมือนเสือขาวมีผมสีขาวแซมดำด้านนิสัยนั้นอาโทระเธอจะเป็นคนที่ใจเข้มแข็งมีความฉลาดเฉลียวและเธอพยายามจะดึงดูดความสนใจของนาฟูมิอยู่ตลอดเวลาเธอจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้รับความรักจากนาฟูมิอยู่เสมอถึงแม้โฟจะเข้ามาห้ามเธอแต่เธอก็จิ้มโฟให้นอนดาดดิ้นไปเธอนั้นจะเป็นคู่แข่งกับทั้งลาทาเลียและเชนอยู่ตลอดทั้ง3คนนั้นจะเป็นพวกที่เรียกร้องความสนใจจากนาฟูมิแบบสุดๆเลยเธอเป็นคนที่เด็ดขาดและมักเริ่มทำอะไรบางอย่างก่อนที่นาฟูมิจะออกคำสั่งด้วยซ้ำถ้าคุณคิดว่าผู้กล้าโล่ทำทุกอย่างตามสัญชาตญาณแล้วอาโทระนั้นเร็วกว่านาฟูมิหลายเท่าเลยด้านพลังและความสามารถของอาโทระอาโทระนั้นถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีความฉลาดเฉลียวและเป็นอัจฉริยะมาตั้งแต่เกิดหลังจากที่อาโทระได้รับน้ำยารักษาของนาฟูมิเรียบร้อยแล้วนั้นทำให้ร่างกายของเธอกลับมาแข็งแรงเธอก็ค่อยแสดงความฉลาดเฉลียวและความเป็นอัจฉริยภาพด้านการต่อสู้ออกมาด้วยสายเลือดของเผ่าอังกุที่มีคุณสมบัติในการเป็นนักสู้ตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนั้นทำให้ความเก่งกาจของอาโทระนั้นค่อยๆเบ่งบานมาด้วยจุดเด่นของอาโทระถึงแม้ว่าตาของเธอจะบอดนั้นแต่ตัวของเธอสามารถควบคุมจิตเพื่อเพ่งมองกระแสพลังปราณของศัตรูและหาจุดอ่อนที่เหมาะสมในการโจมตีได้ยิ่งเป็นศัตรูที่มีพลังป้องกันเยอะอาโทระยิ่งได้เปรียบแล้วยิ่งอาโทระได้เรียนวิชาแปลคุณลักษณะไร้คู่เปรียบมาคุณย่าเอลรัสตายังบอกเลยว่าอาโทระนั้นคืออัจฉริยภาพในรอบ100 ปีเลยอาโทระนั้นอาจจะเก่งกว่าตัวเธอด้วยซ้ำถ้าหากฝึกฝนไปเรื่อยๆความสามารถของอาโทระนั้นยิ่งเด่นชัดขึ้นในตอนที่ต่อสู้กับโฮโอการโจมตีที่ผู้กล้าโล่ไม่อาจป้องกันได้แต่เธอนั้นสามารถป้องกันพลังนั้นได้ถึงแม้จะแลกด้วยชีวิตของเธอก็ตามและในศึกต่อสู้ที่ต้องต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้ไร้ขีดจำกัดหรือจะเป็นสัตว์ประหลาดที่มีเกราะหนาจนไม่มีใครโจมตีเข้าอาโทระเองเธอก็เป็นคนที่ปิดเกมปีศาจเหล่านั้นด้วยการสะสมพลังและทลายจุดอ่อนเพียงจุดเดียวของปีศาจตนนั้นถึงแม้ว่าตัวของอาโทระนั้นเธอจะไม่สามารถยืนสู้แบบตรงๆได้แบบแลกหมัดได้แต่ด้วยไหวพริบและการมองจุดอ่อนของศัตรูนั้นก็เพียงพอที่จะทำให้อาโทระจัดการศัตรูตัวนั้นได้อย่างเบ็ดเสร็จเหมือนกับที่อาโทระต่อสู้กับมังกรมารที่เข้าควบคุมโลกของนาฟูมิเพียงการโจมตีเพียงปลายนิ้วของอาโทระก็สามารถทลายเกราะที่แข็งแกร่งของมังกรมารได้แล้ว บทบาทในเนื้อเรื่องของอาโทระอาโทระปรากฏตัวครั้งแรกในนิยายเล่มที่ 11 เธอเป็นทาสอยู่ในอาณาจักรเซนโทเปีย ซึ่งเธอเป็นโรคร้ายกำลังจะตายถ้าหากไม่ได้รับยาที่มีคุณสมบัติในการช่วยฟื้นฟู โฟต้องคอยเข้าไปต่อสู้ในโคลอสเซียม เพื่อนำเงินเหล่านั้นมาซื้อยาให้กับอาโทระ ในตอนนั้นนาฟูมิเองคิดอยากจะซื้อโฟ และก็เห็นเด็กสาวคนนี้คือตัวของโฟนะถ้าหากไม่ซื้อน้องสาวเข้าไปด้วย เขาจะไม่ยอมไปกับใครทั้งนั้น นาฟูมิจึงตัดสินใจมอบน้ำยารักษาให้แก่อาโทระเพื่อเป็นการรักษาตัวเธอและพาตัวของอาโทระและโฟกลับไปที่หมู่บ้าน หลังจากที่อาโทระกลับมาที่หมู่บ้าน ตัวเธอก็ค่อยฟื้นฟูมาเรื่อยๆเกือบจนสมบูรณ์ จนสามารถถอดผ้าพันแผลที่พันตามร่างกายของเธอออก ให้พบว่าเธอเป็นเด็กสาวที่มีรูปลักษณ์สวยงามทำให้ใครหลายคนตกตะลึงในความน่ารักของเธอ และหลังจากนั้นเธอก็เข้ามาสัมผัสใบหน้าและกอดนาฟูมิและถามนาฟูมิว่าถ้าหากลาทาเลียเป็นดาบของโล่แล้วใครล่ะที่จะเป็นผู้ที่ปกป้องโล่ถ้าหากไม่มีใครที่จะคอยปกป้องโล่เธอจะเป็นโล่ให้กับนาฟูมิเองเธอจะเป็นโล่ที่คอยปกป้องโล่เองครั้งแรกที่นาฟูมิได้ยินคำนี้เขาก็ตลกเหมือนกันนะเธอจะเป็นโล่ที่คอยปกป้องโล่งั้นเหรอน่าตลกดีนะโล่ยังต้องให้ใครปกป้องอีกงั้นเหรอถึงนาฟูมิจะพูดอย่างนั้นแต่เธอก็ตัดสินใจแน่ๆแล้วว่าเธอจะเป็นโล่ให้แก่โล่หลังจากนั้นทั้งตัวของนาฟูมิโฟและซาดีน่านั้นก็พากันไปเพื่อ reset level ที่อาณาจักรมิโรมาร์คและเมื่อพวกเขามาที่ปราสาทของมิโรมาร์คเขาก็ได้พบกับอันเครในครั้งแรกที่อันเครเห็นทั้งสองคนนั้นเขาก็หยุดชะงักไปและนึกน้องสาวของตัวเขาเองเขาคลั่งแล้วก็หนีออกจากตรงนั้นหลังจากนั้นนาฟีก็ได้มาถามราชินีมิเลียว่าอันเครเป็นอะไรและพวกเขาก็ได้รับรู้ความจริงว่าตัวของทั้งสองคนนั้นคือหลานสาวของอันเครซึ่งในสมัยก่อนนั้นอันเครเขามีน้องสาวชื่อว่าลิเลียซึ่งถูกทางอาณาจักรชิฟิเดนนั้นลักพาตัวไปในทีแรกอันเคคิดว่าน้องสาวของเขานั้นได้ตายไปแล้วแต่หลังจากที่ได้เห็นทั้งสองคนทำให้อันเคนั้นมีความหวังขึ้นมาบ้างว่าน้องสาวของเขาจะยังคงอยู่แต่จากสถานการณ์ที่ทั้งสองคนนั้นถูกขายไปเป็นทาสก็พอที่จะทำให้เขารับรู้ได้แล้วว่าน้องสาวเขานั้นอาจจะไม่อยู่บนโลกนี้แล้วก็ได้ในทีแรกทั้งโฟและอาทุระเองก็ยังไม่อยากเข้าไปทักทายหรืออะไรอันเคเพราะเนื่องจากยังไม่สนิทเนาะยังคงต้องใช้เวลาในการปรับจูนราชินีมิเลียเองก็อยากให้ทั้งสองคนนั้นเข้าไปหาอันเคช่วยปลอบเขาหน่อยช่วยเปลี่ยนใจเขาหน่อยว่าอยากให้เขากลับมาเป็นคนเดิมนะทั้งสองคนก็เก็บเอาไปคิดก่อนแต่ยังไม่ทำตอนนี้เพราะยังไม่ค่อยสนิทใจที่จะทำเท่าไหร่หลังจาก reset level เสร็จแล้วอะไรแล้วทุกคนในที่นั้นก็กลับมาเพื่อฝึกฝนวิชาแปลคุณลักษณะไร้คู่เปรียบของอาจารย์ของคุณยายเอลลาสตาอาทุระได้ถามเทคนิคต่างๆกับคุณย่าแล้วเธอก็เริ่มจับเคล็ดวิชาได้จนทำให้คุณย่านั้นชมว่าโอ้เธอนี่เป็นที่มีพรสวรรค์จริงๆเลยนะอาทุระ ต่อมาในนิยายเล่มที่ 12 เพื่อฝึกสอนให้นาฟุมิเข้าใจถึงแก่นแท้ของวิชาแปรคุณสนะไร้คู่เปรียบ คุณยายให้นาฟุมินั้นไปฝึกฝนกับอาโทระเพื่อควบคุมการไหลเวียนของพลังชีวิต ในระหว่างการฝึกฝนนั้นกายเอเลี่ยนได้กินแก่นของมังกรมารเข้าไปทำให้ตัวของกายเอเลี่ยนนั้นคลุ้มคลั่งจากเศษเสี้ยวของมังกรมารและมังกรซอมบี้ได้หลอมรวมกัน และมังกรมารก็ได้ปรากฏตัวขึ้น มันได้เข้าไปควบคุมโล่ของนาฟุมิและเปิดใช้อาวุธชุดคำสาปอัปเกรดจนถึงขั้นสูงสุดทำให้ตัวของมังกรมารนั้นแข็งแกร่งขึ้นแบบสุดๆจนไม่มีใครโจมตีเข้าต่อให้ใช้ผู้กล้าดาบมาก็ไม่ช่วยอะไรเลย คือกลายเป็นร่างที่แบบมังกรมารคือร่างทองแบบแข็งแกร่งมากๆไม่มีใครฟันเข้าเลยไม่มีใครในที่นั้นทำอะไรได้เลยจนอาโทระนั้นเสนอความคิดว่าเธอน่ะมองเห็นจุดอ่อนของมังกรมารช่วยยื้อและซื้อเวลาให้เธอเธอจะใช้พลังของเธอจัดการมังกรมารเองถึงแม้จะไม่มีใครคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีแต่ก็ต้องเชื่ออาโทระแล้วเพราะว่ามันไม่มีวิธีไหนที่จะทำได้แล้วเมื่อการยื้อเวลาสำเร็จอาโทระได้ใช้วิชาเปคุสนะไร้คู่เปรียบทะลวงเข้าจุดอ่อนของมังกรมารซึ่งตัวของมังกรมารนะครับมันแข็งแกร่งตามผู้กล้าโล่ยิ่งโล่แข็งแกร่งโล่ยิ่งหนามันยิ่งแข็งแกร่งเหมือนกับนาฟูมิทำให้การโจมตีตามอัตราส่วนพลังป้องกันนั้นส่งผลมากๆกับมังกรมารนั่นเลยทำให้อาโทระสามารถจัดการมังกรมารได้ต่อมาก็อยู่ในนิยายเล่มที่ 13 ตอนนี้นาฟูมิก็รู้แล้วว่าถ้าหากอยากให้รัฐเลียสวมชุดนิโกะได้เขาต้องไปที่อาณาจักรคุเทนโรเพราะเป็นสิ่งที่นาฟูมิปรารถนามากที่จะให้รัฐเลียใส่ชุดนี้เพราะเขาชอบรัฐเลียในชุดมิโกะมากอาโทระเองก็ขอร่วมทางไปด้วยแต่ก่อนที่จะไปที่คุเทนโรเขาต้องไปที่อาณาจักรซิลเวลก่อนเพื่อขึ้นเรือไปยังคุเทนโรเมื่อมาถึงซิลเวลในอาณาจักรนี้ก็เกิดสงครามภายในระหว่างสี่เผ่าศักดิ์สิทธิ์เพราะอาณาจักรนี้เป็นอาณาจักรที่บูชาผู้กล้าโล่เมื่อผู้กล้าโล่มาอยู่แล้วเขาก็ไม่อยากให้ผู้กล้าโล่ออกจากอาณาจักรนี้เลยจาราลิสซึ่งเป็นหนึ่งในสี่เผ่าศักดิ์สิทธิ์นั้นวางแผนที่จะใช้ตัวของผู้กล้าโล่นั้นเป็นเครื่องยืนยันในสถานะของตัวเองและเปิดเผยความจริงว่าการที่พ่อแม่ของโฟและอาทุระตายนั้นก็เป็นเพราะฝีมือของเขาเองเพราะเขาอิจฉาเผ่าฮังโกะมาโดยตลอดและเมื่อมีช่องว่างเขาจึงพยายามที่จะกำจัดเผ่าอังโกะไม่ให้เหลือและในการพูดคุยนั้นจบกันที่ว่าถ้าหากนาฟูมิต้องส่งตัวแทนมาต่อสู้กับจาราลิสถ้าหากแพ้เขาต้องทำตามความปรารถนาของจาราลิส แต่ถ้าหากชนะได้อาณาจักรซิลเวลจะยอมทำตามที่นาฟูมิต้องการนาฟูมิได้ส่งตัวของอาโทระและโฟเพื่อไปจัดการกับจาราลิสในการต่อสู้กับคนของจาราลิสนั้นอาโทระสามารถต่อสู้กับคนของจาราลิสได้อย่างสบายมากโดยไม่เสียแรงด้วยซ้ำหลังจากจบศึกอาโทระได้กลับไปบ้านเก่าของพวกเขาที่เคยอยู่กับทั้งพ่อและท่านแม่และได้ไปฝังหลุมศพของพวกท่านทั้งสองอย่างสมเกียรติของพวกท่านหลังจากนั้นก็เดินทางไปยังอาณาจักรคุเทนโรต่อ หลังจากที่นาฟูมิสามารถจัดการบุกยึดหอคอยที่ควบคุมทางเข้าของคุเทนโรได้แล้วนั้น ทุกคนก็ได้ขึ้นเกาะคุเทนโรด้วยความเป็นห่วงนาฟูมิอาโทระตั้งใจที่จะวิ่งเข้าไปกอดนาฟูมิแต่เชนดันเข้าไปกอดก่อนทำให้อาโทระนั้นอิจฉาเลยว่ากอดท่านนาฟูมิก่อนฉันได้ยังไงคะได้แมวขโมยกอดหลังจากนั้นทุกคนก็ได้เข้ามาในเมืองเพื่อเตรียมคุยถึงแผนการที่จะกอบกู้ประเทศคุเทนโรในระหว่างการเตรียมแผนการนั้นก็ได้มี monster โอโรจิที่ถูกส่งมาจากบัญชาสวรรค์คนปัจจุบันมาเพื่อต่อสู้กับกลุ่มของนาฟูมิด้วยพลังบางอย่างของโอโรจิทำให้ร่างกายของมันนั้นฟื้นตัวอยู่ตลอดเวลาแต่ด้วยความสามารถของอาโทระที่สามารถมองเห็นจุดตายของปีศาจโอโรจินั้นได้สามารถจัดการปีศาจโอโรจิได้อย่างรวดเร็วหลังจากนั้นเธอก็มีบทในการช่วยนาฟูมิฝึกฝนวิชาแปลคุณลักษณะไร้คู่เปรียบโดยการเพ่งจิตเพื่อมองการไหลเวียนของพลังชีวิตทำให้นาฟูมิสามารถเรียนรู้การใช้จิตได้อย่างสมบูรณ์แล้วอาโทระยังมีบทบาทสำคัญในการต่อสู้กับบัญชาสวรรค์ในอดีตที่เข้าสิงร่างของชิลดีน่า ต่อมาก็ที่นิยายเล่มที่15ในช่วงนั้นเกิดปัญหานกฟิเลียของเจ้าโมโตสุออกเพ่นพ่านไปทั่วเมืองไปทั่วรอบดินแดนทำให้เกิดปัญหาหลายๆอย่างอาโทระเองก็เป็นคนติดตามนาฟิไปแก้ปัญหานั้นด้วยในช่วงนั้นโมโตสุนั้นเขาได้ปลดล็อกอาวุธชุดคำสาปบาปแห่งความราคะและบาปแห่งริษยาทำให้บรรยากาศรอบข้างนั้นทุกคนต่างได้รับสถานะผิดปกติขึ้นมาตัวของอาโทระนั้นเธอได้รับพลังแห่งริษยาเข้าไปทำให้เธอปลดปล่อยสิ่งที่อยู่ในใจคือเธออิจฉาคุณราชเลียมากๆอิจฉาที่เธอได้อยู่ใกล้นาฟิอยู่ตลอดเวลาเธออยากถูกนาฟิกอดเธออยากถูกนาฟิลูบหัวเธออยากได้สิ่งนั้นสิ่งเดียวกันกับที่รัฐเลียได้เธอต้องการมันแล้วก็เข้าไปสู้กับรัฐเลียเพราะความอิจฉาหลังจบเหตุการณ์วุ่นวายของโมโตสุแล้วทุกคนก็ได้เตรียมศึกในการต่อสู้กับโฮโอซึ่งเป็นสัตว์ผู้พิทักษ์ตนที่2ที่ถูกปลดปล่อยออกมาการต่อสู้กับโฮโอนั้นอาโทระถูกวางตัวให้เป็นแนวหลังเพราะเธอกับโฟนั้นได้ตกลงกันเลยว่าถ้าหากโฟไม่สามารถเก่งขึ้นได้อาโทระจะขึ้นไปเป็นแนวหน้าโฟจึงสาบานว่าถ้าเขาไม่เก่งขึ้นหรือฝีมือไม่ทัดเทียมกับอาโทระเขาจะยินยอมให้อาโทระนั้นขึ้นเป็นแนวหน้าในการต่อสู้กับโฮโอนั้นอาโทระสามารถสร้างความเสียหายกับโฮโอได้อย่างมหาศาลคือเป็นหนึ่งในตัวทำ damage หลักของทีมนาฟูมิในการต่อสู้กับโฮโอเลยในช่วงเวลาที่กำลังจะปิดฉากโฮโอนั้นก็ได้มีการโจมตีลึกลับบางอย่างสังหารโฮโอหนึ่งตัวไปซึ่งโฮโอนั้นจะมีอยู่2ตัวถ้าหากตัวใดตัวหนึ่งตายไปก่อนนั้นอีกตัวหนึ่งจะดูดซับร่างของอีกตัวและระเบิดกลายเป็นการโจมตีครั้งใหญ่และกำเนิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งในสถานการณ์ดังกล่าวนาฟูมิรับรู้ได้เลยว่าเขาไม่สามารถรับการโจมตีทั้งหมดเอาไว้ได้แน่นอนมันต้องมีความเสียหายเกิดขึ้นอย่างมหาศาลแน่ๆแต่ในจังหวะที่โฮโอกำลังจะระเบิดสร้างความเสียหายวงกว้างนั้น อาโทระได้เข้ามาขัดขวางการโจมตีนั้นไว้อาโทระได้รวบรวมพลังระเบิดของโฮโอมาไว้ที่ตัวของเธอและปัดมันออกไปอย่างทิศทางอื่นอาโทระได้เปลี่ยนพลังชีวิตของเธอบางส่วนหรืออาจจะทั้งหมดเลยเพื่อปัดป้องและเบี่ยงเบนวิถีระเบิดของโฮโอนั้นออกไป แล้วนาฟูมิก็ได้รับร่างของอาโทระที่รับการโจมตีของโฮโออย่างเต็มๆร่างเล็กๆของเธอนั้นไหม้เกรียมแขนบางส่วนของเธอหายไปจากการเผาไหม้นาฟูมิพยายามรักษาอาโทระอย่างทุกวิถีทางและทุกวิธีแต่มันกลับไม่ช่วยอาโทระเลยแต่ถึงอย่างนั้นอาโทระก็ยังให้กำลังใจนาฟูมิเธอยินดีที่จะตายในฐานะโล่ของนาฟูมิและเธอก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเธอจะเป็นโล่ของโล่เธอจะเป็นโล่ผู้พิทักษ์โล่จากนั้นอาโทระก็ได้จูบนาฟูมิเป็นการจากลาก่อนที่เธอจะสิ้นลมไปเธอได้พูดถึงความรู้สึกที่มีต่อตัวของนาฟูมิทั้งหมดและขอให้นาฟูมินั้นเลิกโศกเศร้ากับเรื่องนี้ช่วยเปิดใจรับรักผู้หญิงที่เข้ามาหาด้วยให้เขาเปิดใจรับคนอื่นซะให้คนเหล่านั้นเป็นหนึ่งในคนรักของคุณเถอะนี่คือสิ่งที่อาโทระสั่งเสียกับนาฟูมิในเวลานั้นนาฟูมิก็รับรู้ถึงความจริงในใจของอาโทระที่ไม่มีการเสแสร้งเขายังได้เก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้เขาประกาศต่อทุกคนว่าเขาจะไม่ยอมฝังร่างอาโทระในแผ่นดินที่โสมมนี้เขาจะเก็บร่างอาโทระไว้ที่โลกจนกว่าโลกนี้จะสงบสุขเขาจะไม่ยอมฝังร่างอาโทระไว้แก่ดินบนโลกใบนี้เด็ดขาดหลังจากนั้นเขาก็ได้ดูดซับร่างของอาโทระเก็บเข้าไปยังโลกหลังจากการดูดซับอาโทระเข้าไปในโลกแล้วนั้นก็ได้ปลดล็อกอาวุธแห่งความอารีซึ่งมันเกิดมาจากความเอื้ออารีของอาโทระที่มอบให้แก่ทุกคนโลกแห่งความอารีนั้นเข้าไปซ้อนทับกับโลกแห่งความพิโรธความโกรธความเกลียดชังนั้นฉันจะเป็นคนช่วยรับมันเอาไว้เองหลังจากจบศึกการต่อสู้กับโฮโอแล้วนั้นก็ได้มาจัดพิธีศพให้แก่ทุกคนที่เสียไปในสงครามที่สู้กับโฮโอแต่ร่างของอาโทระก็ยังคงถูกเก็บไว้ในโล่นาฟูมิสาบานนะว่าเขาจะไม่ยอมฝังอาโทระจนกว่าโลกจะสงบสุขเขาต้องเปลี่ยนโลกใบนี้ให้เป็นโลกที่ไม่มีใครต้องเจ็บปวดกับการต้องสูญเสียใครอีกแล้ว บทบาทของอาโทระปรากฏขึ้นในอีกครั้งในนิยายเล่มที่ 16 หลังจากที่นาฟูมิต่อสู้กับทาคุโตะซึ่งมันมีความสามารถในการแย่งชิงอาวุธของผู้กล้าได้ทาฟูมินั้นถูกโจมตีจนอาการสาหัสปางตายพร้อมกับราชินีมิเรียในช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายนั้นในมิติแห่งอาวุธศักดิ์สิทธิ์นั้นนาฟูมิก็ได้พบกับออนและอาโทระซึ่งอยู่ในโลกของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองคนนั้นพูดในนามของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ว่าในเวลานี้นาฟูมิสามารถเลือกได้ว่าเขาจะกลับไปยังญี่ปุ่นทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างณตรงนี้เพื่อกลับไปบ้านเกิดหรือเขาจะอยู่ที่นี่ต่อพร้อมกับทุกคนเพื่อต่อสู้กับคลื่นเป็นสองทางเลือกที่เหมือนจะง่ายแต่สำหรับนาฟูมิแล้วตอนนี้สิ่งเดียวที่เขาต้องการนั่นคือช่วยทุกคนเขาเลือกที่จะอยู่ที่นี่ต่อเพื่อช่วยทุกคนและออสก็ได้บอกว่าตอนนี้ลาทาเลียนั้นถูกวาร์ปไปยังโลกของการ์ดแล้วไม่ต้องเป็นห่วงอาโทระและออสผู้เป็นดังจิตวิญญาณแห่งโลกนั้นได้มอบพลังพิเศษที่จะทำให้นาฟูมินั้นสามารถใช้อาวุธของทุกคนได้ แล้วมอบสถานะผู้ไกล่เกลี่ยซึ่งมีความสามารถในการโจมตีผู้ที่มีอาวุธสืบเชื้อสายหรืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างเบ็ดเสร็จก่อนที่นาฟูมิจะออกจากโลกของอาวุธศักดิ์สิทธิ์นั้นทั้งสองคนก็ได้เข้ามากอดและจากลากับนาฟูมิเมื่อใดที่นาฟูมิต้องการที่จะพูดคุยกับพวกเธอเพียงแค่เขาแนบมือเข้าที่อาวุธศักดิ์สิทธิ์และนึกถึงพวกเขาพวกเขาก็จะสามารถพูดคุยกับนาฟูมิได้และนี่คือการจบบทบาทของอาโทระซึ่งบทบาทของอาโทระนะครับมันจะยังคงมีไปเรื่อยๆแต่จะมาในรูปแบบของการพูดคุยผ่านโลกของนาฟูมิซะมากกว่าแล้วถ้ารวมบทบาทของอาโทระในภาคเว็บด้วยในตอนจบนั้นอาโทระก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่นาฟูมิชุบชีวิตกลับขึ้นมาและอยู่ร่วมกับนาฟูมิแบบฮาริมคือทุกคนเป็นเมียของนาฟูมินะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับขอบคุณมากเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย